สวัสดีค่ะ มาทานข้าวกันนะคะ วันนี้มีกับข้าวสองอย่างค่ะ วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ วันนี้วันเสาร์เนาะ อยู่บ้าน ก็มีเวลาทำอาหารเนาะ วันนี้ผัดกุ้งนะคะ ผัดกุ้งกับถั่วเขียวค่ะ วันนี้ก็จะมีใบกะเพรานิดหน่อยนะคะ แช่ฟิตเนาะ วันนี้ก็เป็นกุ้งผัดกะเพราง่ายๆนะคะ แล้วก็ตำแตงค่ะ แล้วก็มีผัก ผักแก้วนะคะ ผักกาดแก้ว อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ วันนี้ตักข้าวเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าหิวมาก สิบเอ็ดโมงครึ่งเป็นเป็นการทานอาหารเที่ยงที่เช้านะคะ เพราะปกติเราทำงานเนาะเราจะทานอาหารสิบโมงเช้าค่ะ ของประเทศเรานะคะ หิวมากค่ะ ขนมปังสองชิ้นเอาไม่อยู่ ตอนนี้ก็ตักข้าวมาเยอะนิดนึง ครั้งเดียวก็สะใจไปเลยเนาะ เมื่อวานนี้ว่าจะไปเที่ยวคอนเสิร์ตก็ไม่ได้ไป คอนเสิร์ตหินเหล็กไฟค่ะเมื่อวานเนี้ย มาจัดการกุศลเนาะ ก็ไม่ได้ไป พอเลิกงานมาก็เหนื่อยเหนื่อย วันนี้เราก็ซื้อกุ้งมาอีกกิโลหนึ่งนะคะ เราทานแต่หมูแต่ไก่ทุกวันเนาะ ก็เบื่อ เป็นกุ้งเวียดนามค่ะ กุ้งไทยไม่มี เดี๋ยวนี้ไม่มีกุ้งไทย มีแต่กุ้งเวียดนาม วันนี้เราช็อปไกลๆบ้านไม่ได้ไปร้านไทย เพราะว่าร้านไทยจะอยู่ไกล เราก็ฝากครูก็ซื้อพริกมาให้ ผัดกุ้งอร่อยมาก พอดีเรามีใบกะเพราแช่ฟิตเอาไว้หน่อยนึง โอ้ย สุดซัด ผัดพริกแล้วก็ ไม่ได้เปิดตัวดูดเนาะมันก็เลยแบบจาม ผัดแบบเราก็อร่อยแบบเรานะคะ กุ้ง ตำแตงก็อร่อยอร่อย ปลาร้าสับ ปลาร้าปลากระดีสับ แล้วก็เอามาไว้ทำกับข้าว แต่เราก็ ไม่ได้ทานปลาร้าเยอะ ทานนิดหน่อย เวลาทำส้มตำเนาะ โอ้ย ซีซัด เผ็ดพอสมควร พริกหลายเม็ด ตำแตงก็พริกผัดกะเพราก็พริก ขอบคุณนะคะที่มา ติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันนะคะ กุ้งนี่มันเป็นฟิตเนาะเราจะต้องมาทำละลายก่อน ก่อนจะผัด กุ้งนี่ก็ทำอาหารได้หลายแบบเนาะ โอ้ยเผ็ดเหมือนกันเนาะ เผ็ดค่ะแต่อร่อยมากเลยผัดผัดกุ้งอร่อยมาก โอ้ย เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะทานต่อไปเรื่อยๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ